สวัสดีครับ วันนี้มีสาระดีๆจะมาเล่าให้ฟังอีกเช่นเคย มีใครเคยสงสัยกันบ้าง หรือไม่ว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของมนุษย์ หากไม่สวมใส่ชุดนักบินอวกาศ ในขณะที่ลอยเคว้งคว้างอยู่ในสภาวะสุญญากาศ อยู่ในห้วงอวกาศ ลองนึกภาพกันดูสิครับว่า หากคุณเป็นนักบินอวกาศที่กำลังสำรวจอวกาศอันกว้างใหญ่ และคุณหลุดออกจาก airlock ของยานอวกาศ โดยไม่ได้ตั้งใจ จะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของคุณหากสัมผัสกับสุญญากาศของอวกาศ ถ้าคุณไม่สวมชุดอวกาศ สิ่งแรกที่ควรทราบก็คือการจินตนาการถึงสถานการณ์นี้ในภาพยนตร์ฮอลลีวูด นักแสดงในภาพยนตร์แสดงให้ผู้คนเห็นว่าเมื่อไม่มีหมวกนิรภัยหรือชุดอวกาศ ร่างกายคุณจะแหลกเป็นเสี่ยงๆหรือกลายเป็นน้ำแข็งทันที แต่ในความเป็นจริงเอฟเฟกต์จะเหมือนกัน แต่พูดเกินจริง น้อยกว่านักบินอวกาศที่ลอยโดยไม่สวมชุดในอวกาศ แต่ถึงอย่างไรก็ไม่รอด การตายของพวกเขาจะเกิดขึ้นภายในไม่กี่นาที ไม่ใช่ภายในไม่กี่วินาที และมันจะเป็นทางออกที่น่ากลัว นั่นคือของเหลวในร่างกายที่เดือดพล่าน และจมูก และปากที่เกือบจะแข็ง เพราะอวกาศเป็นสุญญากาศที่ปราศจากอากาศ หมายความว่าไม่มีบรรยากาศและไม่มีแรงกดดันจากโมเลกุลของอากาศ ซึ่งไม่เหมือนบนโลก ความดันบรรยากาศเป็นตัวกำหนดอุณหภูมิที่ของเหลวเดือดและเป็นก๊าซ หากแรงดันอากาศภายนอกของเหลวสูงเช่นเดียวกับที่ระดับน้ำทะเลบนโลก ฟองก๊าซจะก่อตัวขึ้น ลอยขึ้นสู่ผิวน้ำ และหลบหนีได้ยากขึ้น แต่เนื่องจากแทบไม่มีความดันบรรยากาศในอวกาศ จุดเดือดของของเหลวจึงลดลงอย่างมาก ดร.คริส เลนฮาร์ด นักวิทยาศาสตร์ด้านองค์ประกอบสำหรับโครงการวิจัยมนุษย์ของนาซากล่าวว่าอย่างที่คุณจินตนาการได้ เนื่องจาก 60% ของร่างกายมนุษย์ ประกอบด้วยน้ำจึงเป็นปัญหาร้ายแรง หากไม่มีแรงกดดัน น้ำและของเหลวในร่างกายของเราจะเดือด เปลี่ยนจากของเหลวเป็นก๊าซทันที โดยพื้นฐานแล้ว เนื้อเยื่อร่างกายของคุณทั้งหมดที่มีน้ำจะเริ่มขยายตัว จริงๆ แล้วมนุษย์บางคนได้สัมผัสกับสุญญากาศใกล้ตัวและรอดชีวิตมาได้ เล่าว่าในปีคริสต์ศักราช 1966 จิม เลอบัง วิศวกรการบินและอวกาศของนาซาได้ช่วยทดสอบประสิทธิภาพของชุดต้นแบบอวกาศในห้องสุญญากาศขนาดใหญ่ ในบางช่วงของการทดสอบ ท่อจ่ายอากาศที่มีแรงดันเข้าไปในชุดของเขาถูกตัดการเชื่อมต่อ เมื่อฉันเดินถอยหลัง ฉันรู้สึกได้ว่าน้ำลายที่ลิ้นของฉันเริ่มเป็นฟองก่อนที่ฉันจะหมดสติ และนั่นเป็นสิ่งสุดท้ายที่ฉันจำได้ ในการก่อตัวของฟองก๊าซในของเหลวในร่างกาย หรือที่เรียกว่าภาวะของเหลวไหล ยังเกิดขึ้นในนักดำน้ำลึก เพราะพวกเขาเปลี่ยนจากสภาพแวดล้อมใต้น้ำที่มีความกดอากาศสูง ไปสู่ความกดอากาศต่ำที่ผิวน้ำสำหรับนักบินอวกาศที่ไม่สวมชุด เลือดที่ไหลผ่านเส้นเลือดจะเดือดน้อยกว่าน้ำในเนื้อเยื่อ เนื่องจากระบบไหลเวียนโลหิตมีแรงดันภายในของตัวเอง แต่การหลั่งน้ำปริมาณมากในเนื้อเยื่อของร่างกายจะส่งผลอย่างรวดเร็ว ซึ่งพิจารณาจากการสัมผัสกับสุญญากาศในสัตว์และมนุษย์ ครั้งก่อนพบว่าหมดสติภายใน 10 วินาที บางคนสูญเสียการควบคุมกระเพาะปัสสาวะและระบบลำไส้ และการบวมของกล้ามเนื้อทำให้เลือดไหลเวียนไปยังหัวใจ และสมองตีบตัน เนื่องจากกล้ามเนื้อที่ขยายออกจะทำหน้าที่เหมือนไอระเหย และไม่มีมนุษย์คนใดสามารถอยู่รอดได้โดยมีโอกาสตายเกิดขึ้นได้ภายในเวลาไม่ถึง 2 นาที ตามหนังสือข้อมูลชีวอวกาศของนาซาบันทึกว่า สุญญากาศของอวกาศจะดึงอากาศออกจากปอดของคุณ ทำให้คุณหายใจไม่ออกภายในไม่กี่นาที หลังจากนั้นอากาศที่พุ่งออกมาในช่วงแรก สุญญากาศจะดึงก๊าซและไอน้ำออกจากร่างกายของคุณผ่านทางเดินหายใจต่อไป การไหลอย่างต่อเนื่องจะทำให้เกิดความเย็นเช่นกัน การระเหยของโมเลกุลของน้ำจะดูดซับพลังงานความร้อนออกจากร่างกายของคุณ และทำให้ส่วนต่างๆใกล้จมูกและปากของคุณเกือบจะแข็งตัว ส่วนที่เหลือของร่างกายก็จะเย็นลงเช่นกัน แต่จะทำช้ากว่านั้น เพราะการระเหยจะไม่เกิดขึ้นมากนัก ตามที่นักดาราศาสตร์ฟิสิกส์ พอล ซัตเตอร์ บันทึกไว้กับนิตยสารฟอร์บอุณหภูมิเป็นตัววัดว่าอะตอมและโมเลกุลของพลังงานต้องเคลื่อนที่ไปมากแค่ไหน และเนื่องจากพื้นที่เกือบจะว่างเปล่า ไม่มีอะไรให้เคลื่อนไหวเลย ทำให้มันเย็น นี่ก็หมายความว่าไม่มีเรื่องในอวกาศที่จะถ่ายเทความร้อนไป อย่างไรก็ตาม คนคนหนึ่งสามารถแข็งตัวจากการระเหยของน้ำในร่างกาย และการสูญเสียความร้อนอย่างช้าๆผ่านการแผ่รังสีที่เล็ดลอดออกมาจากร่างกายได้ เป็นอย่างไรบ้างล่ะครับ หากใครคิดจะไปเที่ยวนอกโลก ก็ต้องเช็คอุปกรณ์ชุดอวกาศให้พร้อมกันด้วยนะครับ มิเช่นนั้นแล้ว เราคงจะกลายเป็นก้อนน้ำแข็งน้อย ล่องลอยอยู่ในอวกาศอันสุดจะเคว้งคว้างกว้างใหญ่อย่างแน่นอน คิดให้ดีๆนะครับ ก่อนจะไปเที่ยวอวกาศ หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดแชร์ กดถูกใจ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วพบกันใหม่กับสาระน่ารู้ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ